ครับ สวัสดีนะครับ พี่น้อง FC นะครับ ยามเช้าครับผม อยู่กับช่องชาติชายพาลุยมาครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้ไปวิ่งดินครับฝนตก ก็เลยนำพี่น้องมาถ่ายทำ มานาครับ ตัดหญ้านาเนาะ มาตัดหญ้าคนาครับเดี๋ยวเติมน้ำมันครับ มันเครื่องตัดหญ้าครับ มันเครื่องตัดหญ้า ถังน้ำมันแปลงเอาครับพี่น้อง แป๊บนึงครับ ไม่เห็น ถังน้ำมัน นี่ครับ เครื่องตัดหญ้าเนาะ เครื่องถังน้ำมันพังครับ ถังน้ำมันมันแตกนานแล้วครับ ผมก็เลยโมเอาอีก ของที่ เศษเหลือใช้ครับ เศษเหลือใช้จาก รถหกล้อเนาะนี่ก็คือไอ้ ขวดน้ำกันครับ ที่เติมน้ำกันหกล้อผมนะครับ เอามาแปลงเป็นถังน้ำมันเนาะ สิ่งของเหลือใช้ครับ มันแตกยังไม่ไปซื้อพี่น้องมาทัดก่อนเนาะ เอาโมก่อนครับ ทำเป็นถังน้ำมัน แต่ทัดได้อยู่ครับแต่ว่าต้องเติมทีละนิดเติมหมากคกครับ จะตัดให้พี่น้องดูสักขันก่อนเนาะ ใส่ไปนิดเดียวครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผม ของชาติชายพาลุยนะครับ ตัดหญ้ากันนาครับ นี่ครับ นา มาแล้วครับผม ตัดแล้วหน่อยนึง มากระซาเล่งครับวันนี้ นี่นะเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดหญ้าแล้วครับผม พี่น้องตัดให้พี่น้องดูแล้ว วัตถุ เหลือใช้นะครับ ทางบ้านครับนี่ ถังน้ำมันนะพี่น้อง เอากระป๋องนี่ตำกันครับมาทำเป็นไอ้
Wow.
ถังน้ำมันเครื่องตัดหญ้าครับผม นะครับ จะลงมือตัดครับพี่น้อง วันนี้ว่างงานเนาะไม่รู้จะไปไหนครับ โอเคครับผม